สวัสดีครับ คืนนี้พี่แอ๊ดดี้นะครับ จะนอนอยู่หน้าคอกสุนัขนะครับ ตอนนี้เป็นบ้านพักพิงน้องละโว้หมาชอบหม้อนะครับ อยู่ตำบลอะไรครับ
อู่โลก40,000
อู่โลก40,000
อำเภอท่ามะกา
ครับผม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับคุณโอนะครับ ครับผมเป็นเจ้าของบ้านนะครับ บ้านพักพิงสุนัขน้องหมาละโว้หมาชอบหม้อนะครับ ที่อยู่ที่ท่ามะกานี่นะครับ ทีนี้จะให้ดูสุนัขที่อยู่ในคอกนะครับ น้องๆกินอาหารกันอย่างมีความสุข ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มงานตอนตี 5เนาะ ครับผม แล้วก็ตัดขนหมาตอนช่วงสายๆนะครับ หลังจากที่เก็บทำความสะอาดคอกแล้ว เราก็จะเริ่มงานกัน โอเคครับ พักผ่อนครับ คุณโอครับ ครับ เราจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้เป็นท้องทุ่งเลยนะ ถอยออกมาอีกหน่อย เห็นพระจันทร์ไหมครับ นั่นแหละครับพระจันทร์ คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ พระจันทร์สวยมาก
แล้วปกติเล่นคอมอยู่เหรอ